และเขาก็เกือบจะเชื่อแบบนั้น จริง ๆ จนวันหนึ่ง ของขวัญของชีวิตก็เดินเข้ามา ผู้หญิงอีกคน ผู้หญิงธรรมดาที่อาจไม่ perfect ไม่หวาน ไม่ได้หรูหรา แต่เธอซื่อสัตย์อดทน และอยู่ข้างเขาในวันที่เขาแทบยืนไม่ไหว วันที่เขาไม่เหลือใคร เธออยู่ วันที่เขาเหนื่อยจนพูดไม่ออก เธอยื่นมือให้ วันที่เขากลัวว่าครอบครัวจะพัง เธอบอกเขาว่าไม่เป็นไร เราจะผ่านทุกเรื่องไปด้วยกัน เธอไม่ต้องพูดเยอะ แต่กองรู้จากสายตาของเธอว่าเธอไม่คิดจะทิ้งเขา วันเงียบสงบกองมองหน้าเธอ แล้วคิดในใจว่าพ่อแม่เป็นแบบหนึ่ง แต่ชีวิตคู่ของเรา เราสร้างเองได้ เขาเลือกที่จะรักให้ดีที่สุด เลือกไม่เดินซ้ำรอยเดิม เลือกจะเริ่มต้นใหม่ แบบคนที่กล้ากว่าเดิม หลายปีผ่านไป กองมีครอบครัวเล็ก ๆ ที่เขาไม่เคยมีมาก่อน บ้านของเขาไม่มีเสียงด่าทอ ไม่มีเสียงปาของ ไม่มีเสียงร้องไห้กลางดึก มีแต่เสียงหัวเราะของลูก เสียงภรรยาเรียกไปกินข้าว เสียงชีวิตจริง ๆ ที่เขาเคยคิดว่าตัวเองไม่คู่ควร ทุกครั้งที่เขามองครอบครัวของตัวเอง เขามักคิดว่าถ้าตอนเด็กเขาร้องไห้เพราะบ้านแตก วันนี้เขาร้องไห้เพราะมีบ้านที่เขาไม่คิดว่าจะได้มีในชีวิตจริง และเมื่อมีใครบอกเขาว่ามาจากครอบครัวที่แตกแยก ยังไงก็ต้องพังเหมือนกัน กองก็ยิ้มบางๆ แบบคนที่ไม่ได้โกรธแต่เข้าใจชีวิตมากกว่าเดิม แล้วตอบกลับไปว่าไม่เสมอไปหรอกครับ บางคนเห็นจุดจบของพ่อแม่แล้ว เลยเลือกจะรักให้ดีกว่าเดิม เพราะบางครั้ง สิบ ปีที่สูญเปล่า ก็แพ้แค่หนึ่งคนที่เข้ามาแล้วทำให้เรากลับมาเชื่อในรักได้อีกครั้ง